สวัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาแล้วนะครับผมวันนี้มาพบกับหัวฮีโน่รุ่นตำนานนะครับ HINO PROFIA นะครับนานๆจะมาสักทีนะครับติดเครื่อง P11C นะครับ รุ่นนี้ใครๆก็รู้จักนะครับ รับรองถูกใจแน่นอนนะครับ นานๆจะมีติดเครื่องมาสักทีนะครับ P11C ยอดฮิตนะครับรหัส TR นะครับ เป็น common rail นะครับซื้อเซตนี้ไปทั้งเซตไม่จำเป็นต้องเดินสายนะครับสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ ภายในยังสดๆใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ขนาดตอนนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครบๆนะครับพร้อมขับทันทีนะครับวางแล้วใช้งานได้เลยนะครับ ที่นี่ผ่านการคัดเกรดทุกหัวนะครับทดสอบเครื่องยนต์ผ่านการทดสอบมาทั้งหมดนะครับสินค้ามีรับประกันนะครับ สินค้ามีปัญหาสามารถรับประกันเคลมให้ได้นะครับไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับ นี่ครับเพจลมยางยังอยู่เลยนะครับเดิมจริงๆนะครับ รอยอาร์คอะไรยังครบนะครับผม เพจยังครบนะครับ ประตูปิดง่ายเลยครับ นี่ครับ ที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังไม่มีผุใดๆทั้งสิ้นนะครับ พร้อมเครื่องยนต์ P11C ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ชมด้วยนะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับ ประตูนะครับ แท้ๆเดิมๆนะครับผม รอยอาร์คชัดเจนครับ จากโรงงานนะครับ โอเค ของยังไม่ได้ล้างนะครับรับรองสะอาดกว่านี้แน่นอนนะครับจัดให้ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ นี่นะครับ HINO PROFIA หรือใครสนใจเป็นซีรีส์700ที่นี่ก็มีนะครับติด P11C ก็มีนะครับ E13C มีทุกอย่างนะครับ ลองดูครับฝากไว้ให้พิจารณาด้วยครับเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับผม นี่เลยครับครบเซตแบบนี้เลยครับ P11C นะครับ common rail ที่นี่มีเกียร์ให้เลือกนะครับ อยากจะได้กี่ speed ก็จัดไปครับมี6กับ7นะครับ นี่ครับปั๊มลมทำงานนะครับ เครื่องไม่หลวมนะครับผม นิ่งๆครับอ้าวเร่งหน่อยเร่งหน่อย มาดูครับรอบเดินเบานิ่งๆนะครับ ครับ เอาเร่งเลยครับผม P11C ครับ มากับโปรเฟียนะครับ ใครอยากได้หัวตำนานมาได้เลยครับที่เซียงกงสระบุรีครับอ้าวสุดท้าย โอเคพ่อ พบกันที่เซียงกงสระบุรีครับ